เอาเลยครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันศึก YBL Season 2นะครับ week ที่ 6 game day ที่ 12 ครับคู่ที่ 3 ของวันนี้ครับ ระหว่างสยามสแลมเมอร์พบกับ Bangkok Storm เจ้าโอ๊คธนกฤษครับแล้วก็เจ้ามีนเจ้าอัดลงมาครบครับ ขณะที่ทาง Bangkok Storm ครับมีนี่ครับ ไนท์นะครับเป็น point guard ตัวหลักของชุดแรกครับ ลูคัสซาเวียฮาร์เปอร์แล้วก็เพตรา เซตกลับมาที่ไนท์ไนท์จะ dive เข้าไปเองลูกนี้โอ้โหโดนอัด steal ไว้ได้บอลเป็นของทาง สยามสแลมเมอร์ครับเปิดมาได้ดีครับ ไนท์เปิดมาที่ฮาร์เปอร์กลับมาที่ไนท์อีกครั้งไนท์มีน้องเกรซประกบอยู่มาให้ที่ฮาร์เปอร์แล้วเป็นซาเวียซาเวียโดนตัดไปจนได้อ้าวให้บอลไม่ดีครับฟิล์มเพตาตัดได้มาถึงซาเวียซาเวียดึง step รออุ้ยฮาร์เปอร์เกือบโดน steal เกือบโดนครับเพตาแต่ว่าเล่นช็อตแก้ไขและยิง3คะแนนเปิด3แต้มแรกเลยครับ เพตรา ออกมาที่อัดยัดเข้ากลางมาที่ฟิล์ม ไปที่มีนอีกครั้งน้องมีนได้เข้าไปเองแล้วขึ้นลูกนี้ได้ฟาวล์ free throw ลูกแรกเก็บได้ครับ มีน ทาง สยามสแลมเมอร์ มีน เอาเล่นได้เลยหรือเปล่าครับฟิล์มแหม่บอลหลุดมือสะบัดออกมาจังหวะนี้มีโอกาสลองยิง3คะแนนไม่ลงครับ ซาเวียเก็บได้ซาเวียมาที่ไหนทางซ้ายมีฮาร์เปอร์บอลถึงฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์ ข้ามมาที่ซาเวียออกไปถึงเพตาลองยิง3คะแนนอีกลูกยังไม่ลงครับคูณ rebound มาถึงมีน มีนเปิดเร็วมาที่ฟิล์มฟิล์มดึงรอก่อนครับไปที่อัด อัดยังไม่รีบครับอัด ทำจังหวะรอแล้วมาเซตกันใหม่ที่มีน shot clock เหลือ10วินาทีครับต้องเล่นแล้วครับ play นี้ต้องเล่นแล้วครับมีน มีนดึงจังหวะรอได้ขึ้นมาแล้วก็ยัดเข้าในให้ฟิล์มลูกนี้ปิดไปได้ครับนี่แหละครับเกมวงใน ที่ต้องระวังอย่างเดียวคือเรื่องการฟาวล์เนี่ยแหละครับ มีนพาบอลขึ้นมา มาที่อัด กลับเข้าไปที่มีนตอนนี้เกมรับของทางสตอร์มเนี่ยยังเป็นโซน 1-2-2 อยู่นะครับแต่ว่าลูกนี้ครับ โอ้โหอัดทนายยูสรานนท์3คะแนนลงไป มาตี้เรียกแผนแล้วครับ จะเล่นยังไงครับ เอากด3คะแนนเลยครับมาตี้เรียบร้อยครับนี่แหละครับ โอ้ทีเด็ดที่ขาดแน่นอนจริงๆครับเป็น scorer ตัวหลักเลยนะครับของทาง Bangkok Storm จูเนียร์ออกมาที่ มาร์ตี้มาร์ตี้ไปที่เทนโดเทนโดกด3คะแนน air ball แต่ว่าดูครับอินซีเก็บ offensive rebound ลงไปครับ และทางแบงคอกสตอร์มจะได้เปิดบอลเข้าเล่นมาตรี ไปถึงเทนโดมีพื้นที่แล้วลองกด3คะแนนเรียบร้อยครับ โอ้โหเทนโดกับมาร์ตี้ครับ3แต้มคนละลูกครับ แล้วก็กดดันสูงเลยครับ โอ้โหมังกรเจอกับเทนโดมังกรเอาตัวรอดมาได้แล้วก็ขึ้นเองลูกนี้ไม่ลงครับบอล rebound ชาชานเก็บได้ชาชานขึ้นเองต้องดึงรอแต่ว่า โอ้เกือบปล่อยได้แล้วฟิลลูกนี้เล่นช็อตแก้ไขได้ฟาว เจ้าฟิลครับจะได้ free throw 2ลูก ลูกแรกลงไปครับ โอ้เก็บได้หมดด้วยครับ เทนโดเล่นกับจูเนียร์ออกไปทางขวา ถึงโปสะบัดมาให้มาร์ตี้ take ยิง2คะแนน ไม่ลงแต่โปโอ้โหสวยงามมากครับ โปนัสศิราสิริทิติครับอ้าวแล้วตัดได้อีกแล้วครับโปคืนมาที่เทนโดไปถึงมาร์ตี้กลับมาเทนโดอ้าวมีพื้นที่กด3คะแนนอีกครั้งครับเทนโดไม่ลงบอล rebound โอ้แล้วโปเก็บ offensive rebound ได้2ครั้งติดครับ2 offensive rebound 4คะแนนกับอีก1 steal ครับโปในช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้น อ้าวมาร์ตี้ยังคว้าไว้ได้ครับต้องเล่นแล้วครับ7วินาทีออมลีลองกด3คะแนนลงไปครับโอ้โหจากเบียดเบียดครับแป๊บเดียวครับตอนนี้อ้าวเกือบโดนตัดได้อีกครับมาที่มาตรี เอาจะได้เข้าไปเองสะบัดออกมาเทนโดกด3คะแนนอีก1ลูกไม่ลงครับอ้าวชานชานจับบอลไม่อยู่แล้วไปเข้าทางอินซีอัด1จังหวะแล้วขึ้นลูกนี้เป็น and one โอ้โหแล้วเหลืออีก 0.2 วิครับจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ โอ้โหจากที่จะปิด quarter นี้นะครับโค้ชปอมส่งน้องเกรซลงมาเนี่ยหวังทีเด็ดที่3คะแนนครับ แต่กลายเป็นว่าโดนสวนกลับและอินซีครับจะได้แถมอีก1ลูกครับ free throw อีก1ลูกเก็บไม่ลงครับแล้วก็หมดเวลาใน quarter แรกครับแบงคอกสตอร์มครับนำสยามสแลมเมอร์อยู่12คะแนนด้วยกันครับ20-8คะแนน ฟิล์มครับไม่ใช่เจ้าฟิลแต่ว่าลูกนี้ไนท์ขึ้นไปได้ฟาวล์ โอ้ลูกแรกเก็บได้ด้วยครับ แม่อาจจะคืนให้โอ๊กแต่ว่าล้นไปแล้วกลายเป็นว่ามีนยังตามเก็บได้ครับ shot clock เหลือ8วินาทีมีลุยมาเองแล้วได้ฟาวล์เกือบเป็น and one จะได้ free throw 2ลูกครับเจ้ามีน ลูกแรกลงไปครับ ตามอยู่แบบนี้ในทุกแต้มสำคัญนะครับต้องเก็บให้หมดครับ free throw เก็บหมดครับ2ลูก ตามมาห่างๆครับ11คะแนนครับ21-10 แต้ม ฟิล์ม rebound ได้ให้เร็วมาที่มีน มีนขึ้นเองลูกนี้2คะแนนยังไม่ได้ครับโอ้ฟิล์มทำได้ดีครับตามเก็บ rebound แล้วหยอดลูกนี้ลงไปครับ โอ้คือไม่ทันแล้วนะครับแต่ผลักบอลเข้าตัวซาเวียครับแล้วก็ได้บอลมาจนได้ครับฟิล์มทำได้ดีครับ ฟิล์มได้เข้ามาเองเลยโอ้แล้วก็ได้ฟาวครับ คืออย่าให้มีพื้นที่แก landing ครับ free throw 2ลูกครับลูกแรกลงไปโอ้โหแล้วเป็นเซนเตอร์ที่ยิง free throw ได้ชัวร์มากๆด้วยครับเจ้าฟิล์ม อีกหนึ่งลูก เรียบร้อยครับลงไป เฟรม น้องเฟรมกลับมาที่ไหน ไหนเจอคูณมากดดันสูงออกไปที่เฟรมลองกด3คะแนนลงไปครับนี่แหละครับ คือทีเด็ดของทาง Bangkok Storm เกมนี้ต้องบอกเป็นลูก3แต้มเลยนะครับยิงกันโอ้โหแบบได้หลายคนเลยและนี่ครับได้ take off อีกแล้วขึ้นไปไม่ได้ฟาวครับลูคัสทำได้ดี มีนเจอกับไนท์ มีนจะลุยเองเกือบโดน steal ครับคูณกลับมาที่มีนมีนกด3คะแนนเลยลูกนี้ลงไปเหมือนกันครับเจ้ามีนเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ ได้มาแค่4คะแนนเท่านั้นครับ อ้าวเฟรมกด3คะแนนไม่ลงแต่ว่าซาเวียเก็บ rebound ได้แล้วขึ้นลูกนี้เก็บได้เหมือนกันครับ มาแล้วครับ2แต้มของซาเวีย10วินาทีครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวชุดที่2ลงมาครับ ไหนเปิดมาที่ซาเวีย ซาเวียเล่นกับจูเนียร์แล้วซาเวียเรากด3คะแนนเลยลงเหมือนกันครับโอ้โห วันนี้ยิง3แต้มได้หลายคนมากครับผู้เล่นของทาง Bangkok Storm แล้วก็หมดเวลาครับ ข้ามมาลูกที่จะให้กับจูเนียร์แต่ว่าเจ้าฟิลเก็บได้ครับฟิลพามาเองฟิลพามาเองเจอกับโป๋ฟิลโอ้โป๋เบรกได้ดีครับแต่เอาไม่อยู่ครับ นี่แหละครับเจ้าฟิลทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ ลูกที่2ก็ไม่ลงบอล rebound ชันชานเก็บได้แต่โดน double team จะเล่นยังไงโอ้แล้วยังยัดมาให้ฟิลจนได้ครับสะบัดออกมาวินดีเซลอ้าวโดนตัดไปจนได้ครับแล้วจะเล่นยังไงครับ3-1 3-1เทนโดยัดมาที่มาร์ตี้เทนโดเจอกับมาร์ตี้ลูกนี้แล้วก็หมุนลงไปครับ เกือบเก็บได้ครับแต่กลายเป็น rebound ของเจ้าฟิลอีกแล้ว มังกรพามาเองมังกรพามาเอง มังกรโอ้ Euro step ลูกนี้สวยงามมากครับมังกร โอ้โหเงียบไปนานครับมังกรแต่บทจะทำนี่ทำได้ครับอินซีขึ้นเองลูกนี้ปิดไม่ได้ครับ บอลเข้าทางพาคินเรียกฟาวได้อีกแล้วครับ free throw 2ลูกมาแล้วครับจูนได้แล้วครับมาแล้วครับลูกแรก มาตี้ เทนโดครับมาที่มาตี้ เล่นกับจูเนียร์ข้ามออกมาที่โปมีพื้นที่แล้วก็ขึ้นเองลูกนี้ได้ฟาวครับ เอาแล้วครับโอ้ดูครับเรียกฟาวได้อีกแล้วครับ free throw 2ลูกของโป ลูกแรกลงไปครับ โอ้เก็บได้2ลูกเลยครับ โอ้นี่ทำได้ยอดเยี่ยมครับโป พาคินเปิดเร็วมาให้มังกรเจอกับเทนโดแล้วก็เรียบร้อยครับมังกรในจังหวะแบบนี้นี่ค่อนข้างชัวร์ครับ ปิดได้ด้วยครับ28วินาทีครับ เพตาลุยเองโอ้ติดบล็อกแต่ว่ายังเก็บบอลได้เพตาคืนมาที่ซาเวียได้โอ้เรียบร้อยครับ โอ้กลายเป็นดีครับจังหวะที่โดนบล็อกเนี่ยทำให้เจ้าฟิล์มนี่หลุดตำแหน่งออกมาครับแต่เพตราเก็บได้ครับ อ้าวน้องเกรซลองกด3คะแนนบ้างลงไปครับนี่แหละครับ3แต้มของน้องเกรซครับ ไนท์ได้เข้าไปลูกนี้ take ยิง2คะแนนได้ฟาวครับ เป็น free throw 2ลูกครับของเจ้าไนท์ นี่ครับเปลี่ยนเอาคูณลงมาครับเอาโอ๊กออกมาพักก่อนครับ ลูกแรกลงไป ลูกที่สอง แม่จูนมาดีครับ free throw ของไนท์ แม่ quarter แรกเนี่ยมียิงหลุดอยู่เหมือนกันนะครับ นี่แม่จะมีผลกับ ช่วงท้ายเกมหรือเปล่าโอ้แล้วให้เร็วมาเลยครับจังหวะนี้แล้วเก็บได้ครับโอ้เก่าจริงๆครับมีนกับฟิล์ม มองตาแล้วรู้ใจครับให้บอลมาเร็วเลยครับ ซาเวียเล่นกับลูคัสซาเวียพามาเองกลับมาที่ลูคัส ลูคัสไปที่ฮาร์เปอร์ floater ลูกนี้ได้ฟาวล์ ลงไปครับลูกแรก โอ้ยอดเยี่ยมครับเก็บได้หมดครับ free throw 2ลูก พาทีมกลับมารักษาระยะห่างที่10คะแนนอีกครั้ง แหมถ้าสกอร์เนี่ยเกาะกันไปแบบนี้เรื่อยๆแล้ว quarter สุดท้ายเนี่ย ฟิลฟิล์มลงมาด้วยกันเนี่ยโอ้น่ากลัวแล้วนะครับทางสยามสแลมเมอร์ แบงคอกสตอร์มน่าจะมีปัญหาที่ผู้เล่นชุดแรกเลยครับเพราะว่าวันนี้ผู้เล่นชุดแรกนี่แต้มไม่ค่อยเดินเลยครับ ฮาร์เปอร์มาที่เฟรม กลับไปที่ฮาร์เปอร์ อีก27วินาทีนะครับจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นชุดที่2ลงมาเฟรมมาที่ซาเวีย ซาเวียไปที่ฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์ยัดกลับมาที่เฟรมมีพื้นที่แล้วลองยิง3คะแนนลูกนี้ลงไปครับโอ้โหเจ้าเฟรม แน่นอนจริงๆครับ มาร์ตี้ออกมาทางซ้ายให้เทนโดเทนโดได้เข้าไปแล้วหยอดเองเลยครับลูกที่ floater ลงด้วยครับเทนโด โอ้โหแน่นอนจริงๆ แล้วก็กดดันสูง มังกรเจอกับมาร์ตี้เอาอยู่หรือเปล่าโอ้มังกรหลุดมาเลยครับแล้วก็ลูกนี้โอ้ปิดได้สวยครับ วินดีเซล เทนโดจังหวะนี้คือไปที่มาร์ตี้ มาที่โป โปจังหวะนี้ take ยิง2คะแนนเรียบร้อยครับโอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้โปมาดีจริงๆครับ มาร์ตี้ step back ออกไปยังไม่ยิงมาที่เทนโดเทนโดลองกด3คะแนนเลยไม่ลงครับแต่ว่าตามไปเอามาได้เทนโดหลอกหนึ่งจังหวะแล้วจะ reverse เองครับแต่ว่าอินซีเก็บได้ลูกนี้โอ้โห แม่ต้องชมเลยนะครับเทนโดเก็บได้แล้วจูเนียร์ไปบล็อกทางกระโดดของทางฟิลไว้ได้ด้วยครับ ลูกที่2ไม่ลงครับอ้าวแล้วมาร์ตี้ rebound ได้แล้วคือลูกนี้เทนโดปล่อยบอลไม่ลงครับโอ้โหแรงไปอ้าวอีกแล้วครับแล้วเป็นโปอีกแล้วครับ โอ้โห วันนี้แน่นอนจริงๆครับโป ตามเก็บนี่ได้หลาย play แล้วนะครับแล้วยังไม่มีหลุดเลยครับณตอนนี้ มังกรใช้ความเร็ว speed หนีไปแล้ว Euro step ก่อนสะบัดออกมาบอลถึงชานชานลอง3คะแนนลงไปครับ โอ้ถ้าเป็นเล่นไปครับชานชาน ไปที่เทนโด เทนโดสะบัดออกมาอินซีได้โอกาสลองยิง2คะแนนลูกนี้ไม่ลงนี่ครับโปเก็บอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วก็มาให้มาร์ตี้ลองยิง3คะแนนไม่ลงจูเนียร์ยัดกลับมาที่อินซีเรียบร้อยครับ2คะแนน โอ้ประสานงานกันได้ดีมากครับวงในอ้าวแล้วเทนโดลูกนี้โอ้ เทนโดอุตส่าห์ steal ได้แต่ไม่ผ่านบล็อกของฟิล ฟิลจะได้ส่งบอลเขาเล่นส่งให้พาคินเจออินซีตามอยู่โอ้พาคินไม่เบรกเลยครับจะขึ้นลูกนี้แล้วก็ได้ด้วยครับ2คะแนน ถือว่า speed ดีกว่าอินซีนะครับ sprint หนีมาเลยมาร์ตี้เล่นกับจูเนียร์มาร์ตี้ step back ออกมาแล้วก็ลุยจนได้ฟาวครับ มาที่ทองไพฑูรย์ เอาละครับลูกแรกลงไป มังกรโอ้โหแล้วแหมคือกลายเป็นอินซีเจอแต่ตัวไวๆครับเบรกไม่ทันอ้าวฟิลลองกด3คะแนนเลยลงด้วยครับ ภาคินเจอกับโปภาคินลุยเองลูกนี้ได้ฟาวล์ เอาละครับไปจูนมาแล้วครับภาคินปีโท ไหนเรียกแผนแล้วครับ พามาเองโอ้ยเกือบโดนตัดครับซาเวียต้องเล่นแล้วตอนนี้ shot clock จะหมดแล้วซาเวียเรียบร้อยครับวางได้ด้วยครับ ปิดลงไปครับเพิ่มระยะห่างเป็น14คะแนน มาที่มีนยกหล่อขึ้นเองลูกนี้ไม่ได้แต่ว่านี่ครับเรียบร้อยครับเก็บลงไปครับเจ้าฟิล์ม rebound ฟิล์มอ้าวเกือบไม่รู้กันแต่ว่ามีนยังเก็บมาได้ให้กับมังกรพามาลูกนี้มังกรขึ้นเอง ได้ฟาวครับ ต้องเน้นนะครับตามอยู่แบบนี้แล้วใน quarter สุดท้ายแบบนี้ครับ ลูกที่2ลงไปครับ เอาแล้วครับระยะห่างอยู่ที่11คะแนนครับตอนนี้ มาร์ตี้ออกมาทางขวาให้กับซาเวียจะได้ผ่านเจ้าฟิล์มมาต้องเล่นช็อตแก้ไขแล้วครับบอลถึงไหนมาที่ฮาร์เปอร์3คะแนนเรียบร้อยครับโอ้โห แน่นอนจริงๆครับฮาร์เปอร์ มังกรมาที่อาจโอ้ยภาคินเกือบทำบอลหลุดแล้วลุยมาลูกนี้หยอดลงไปครับโอ้โห แม่วันนี้ ต้องบอกว่าภาคินก็จังหวะได้เข้าไปหาห่วงนี่ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ซาเวียออกมาที่อ้าวอาจตัดบอลได้ตัวต่อตัวตัวต่อตัวกับมาร์ตี้อัดขึ้นลูกนี้ได้ฟาวครับ อัดขึ้นลูกนี้ได้ฟาวครับ free throw 2ลูกครับลูกแรกลงไปครับ แหมต้อง เรียกฟาวตัวเองกลับมานะครับมีเหมือนสมาธิหลุดไปค่อนข้างเยอะครับช่วง3 quarter แรกครับเจ้าอัด โอ้เก็บได้2ลูกเลยครับยอดเยี่ยมมากครับ ระยะห่างอยู่ที่10คะแนนครับตอนนี้ ไม่แปลกเลยครับที่วันนี้เปอร์เซ็นต์การยิง3คะแนนของ ทาง โอ้ยมาที่เกือบเสียฟาวครับแต่ว่าลูกนี้เป็นมังกรที่ปิดลงไปครับแต่เจ็บหรือเปล่าครับเจ้าอัด ลูกที่2จะเก็บได้หรือเปล่า แม่ไม่ลง2ลูกอ้าวแต่ซาเวียตามเก็บได้ครับออกมาที่ฮาร์เปอร์มีโอกาสลองยิง3คะแนนลงไปครับนี่เลยครับ โอ้แล้วไล่ไม่จนสักทีครับเจอ3แต้มของแบงคอกสตอร์มไปครับสยามสแลมเมอร์ พาบอลขึ้นมาเองเปิดเร็วให้กับมังกรมังกรขึ้นลูกนี้โอ้ยแล้วแหม่ซาเวียอ่านขาดครับว่ามังกรจะขึ้นเร็วแกโดดตามได้ไวเหลือเกินซาเวียได้มาเองลูกนี้วางเรียบร้อยครับ2คะแนน นี่แหละครับไล่ไม่จนครับ ฮาร์เปอร์ ทางขวามีโปฮาร์เปอร์หยุดยิง3คะแนนเองเลยครับแล้วปิดได้ด้วยครับวันนี้ โอ้โห4ลูกไปแล้วครับฮาร์เปอร์ โอ้โหแล้วยังตามไปเอามาได้ครับเจ้าโอ๊กแล้วก็ได้ฟาวล์ free throw ของทางเจ้าฟิล์มเก็บลงไปครับ แม่แต่ก็ไม่มีผลอะไรแล้วครับตอนนี้14 วินาทีครับ ไม่ลงครับบอล rebound เข้าทางโป มาที่ฮาร์เปอร์ ฮาร์เปอร์มาที่ออมรี ออมรีเข้าในมาที่โปโอ้หมุนได้สวยครับโปแล้วหยอดลูกนี้แม่ไม่ลง และจบเกมครับ เป็นทางแบงคอกสตอร์มครับเอาชนะสยามสแลมเมอร์ไปได้ 66-52 คะแนนครับ เกมนี้ก็ถือว่าสูสีนะครับแต่ค่อยมาขาดกันในช่วงท้าย quarter ที่ 4 ครับ และชัยชนะเป็นของทาง Bangkok Storm ทำให้มีสถิติชนะ 7 แพ้ 5 เกมครับหลังผ่านไป 12 นัด